ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือจะมานะครับเนาะก็คือแบบว่าจะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆพูดแรงไม่ได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่จะมาแจกโค้ดแบบจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแจกโค้ดในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นี้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะครับก็เรียกได้ว่าพี่ไปหามาทุกโค้ดที่มีมีทั้งโค้ดอัปเดตใหม่ในวันนี้ด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับย้ำนะครับเนาะว่าวันนี้ก็มีโค้ดอัปเดตใหม่เหมือนกันนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดอัปเดตใหม่นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดอัปเดตใหม่วันนี้มีแน่นอนนะครับเนาะและโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็คือโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี ห้าชั่วโมงนะครับเนาะโค้ด Restack สามโค้ดนะครับแล้วก็จะมีโค้ดเงินอีกสองโค้ดนะครับถ้าคนไหนอยากได้โค้ดเงินนะครับเนาะก็เตรียมตัวละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดู เก้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของ Robux ฟรีๆสามร้อย Robux นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ Robux ฟรีหรือว่าอยากได้ผลปีศาจฟรีนะครับทุกคนก็มีแจกประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าจะหนักจะเต็มให้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนสำหรับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับเนาะมาเราเริ่มแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็โค้ดนี้นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้นะครับทุกคนแต่พี่ใส่แล้วนะครับเนาะมันก็เลยใส่ไม่ได้นะครับเนาะก็หนึ่ง ไอ ดี ใส่ได้หนึ่งครั้งนะครับเนาะพี่ใส่ไปแล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเอาโค้ดตัวนี้ไปต่อเลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกโค้ดหนึ่งนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเอาไปใส่กันได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่โค้ดนี้พี่ก็กดใช้ไปแล้วนะครับเนาะก็ใช้ไปแล้วนะครับเนาะต่อมาเป็นโค้ดนี้นะครับทุกคนโค้ดนี้นะครับเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับสามโค้ดนี้เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเลยนะครับเนาะใน Blox Fruits นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีโค้ดตัวนี้ด้วยนะครับโค้ดนี้ก็เป็นโค้ดใหม่เหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเอาไปใส่กันได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มนะครับเนาะแล้วก็โค้ดนี้นะครับเนาะก็ไปใส่กันได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็โค้ดนี้นะครับทุกคนก็ไปใช้กันได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ไปใส่กันได้นะครับแล้วก็ ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เอาไปใช้กันได้นะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็มีแต่โค้ดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็โค้ดนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะโค้ดนี้ก็ไปใช้กันได้นะครับเป็นโค้ดรีสแต็กนะครับทุกคนก็สามารถไปใช้กันได้นะครับเนาะแต่ละโค้ดที่พี่เอาขึ้นมาให้ตอนนี้นะครับเนาะก็เอาไปใช้กันได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะที่พี่คัดสรรมาให้นะครับมีแต่โค้ดใหม่ๆนะครับเนาะและมีโค้ดเก่าที่ยังใช้ได้อยู่นะครับเนาะและพี่ขออธิบายนิดนึงก่อนละกันนะครับก็คือเรื่องกติกาการแจกผล Blox Fruits นะครับเนาะแจกผลถาวรนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะต้องมีคนดูคลิปนะครับเนาะถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนดูนะครับพี่จะแจกนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าแจกให้แบบฟรีนะครับและถ้าคนไหนอยากได้ Robux นะครับเนาะสามร้อย Robux นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะและแจกเองนะครับเนาะไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากติกาพี่ก็ตั้งขึ้นมาเองนะครับเนาะเพราะว่าพี่เป็นคนแจกเองนะครับเนาะพี่ต้องตั้งกติกาอยู่แล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของพลทาวอนนะครับเนาะก็ไปใส่กันได้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะระหว่างที่พี่พูดนะครับก็คือพี่ขึ้นโค้ดให้แบบเรื่อยๆอยู่นะครับเนาะก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับเอาไปใช้กันได้นะครับรับประกันนะครับเนาะว่ายังใช้ได้แน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับโค้ดนี้ก็เป็นทางด้านโค้ดเก่าที่ยังใช้ได้อยู่นะครับเป็นโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบนาทีนะครับทุกคนและโค้ดนี้ก็เหมือนกันนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเป็นโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะมีแต่โค้ดดีๆทั้งนั้นนะครับเนาะมีแต่โค้ดฟรีๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะทุกคนเอาไปใส่กันได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะโค้ดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับที่พี่ใช้ไปแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ละโค้ดพี่ใช้ไปแล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะใช้ไม่ได้นะครับสำหรับคนที่ใช้ไม่ได้ก็แสดงว่าเคยใส่ไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้ได้นะครับก็แสดงว่ายังไม่เคยใส่นะครับเนาะหรือว่ายังไม่เคยเอาโค้ดจากช่องพี่ไปใส่เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะส่วนพี่ใช้ไปแล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ไม่ต้องตกใจนะครับเวลาพี่กดไม่ได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่ใส่ไปแล้วทั้งหมดนะครับเนาะมันก็เลยใช้ไม่ได้นะครับทุกคนเออก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะเพิ่งสร้างรหัสใหม่นะครับเพิ่งปั้นรหัสใหม่นะครับเนาะก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับที่จะเอาโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับเนาะไปใช้ประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะการแจกโค้ดแบบฟรีๆทั้งหมดทั้งมวลที่มี ในเกม Roblox นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดที่หามาได้นะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจะเต็มให้ประมาณนี้แล้วนะครับ มีคนชอบคลิปแนวนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ และมาพูดถึงเรื่องแบบว่าการสนับสนุนนะครับ เพราะว่ามีคนทักหาพี่นะครับเนาะว่าถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับเนาะจะเป็นได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นได้นะครับเนาะทักมาได้เลยนะครับเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับเนาะเพราะว่าทักมานะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่ตรงสเปคพี่เท่าไหร่นะครับเนาะก็คือถ้าเป็นเว็บพนันอันนี้ก็คือไม่เอาเลยนะครับเนาะพี่จะไม่เอาเว็บพนันอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสปอนเซอร์ที่แบบว่าเป็นเว็บพนันนะครับเนาะก็ไม่เอาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นอื่นก็ยังรับเหมือนเดิมนะครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของใหม่ๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆ Robux นะครับเนาะหรือว่าผลปีศาจถาวรนะครับถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับเนาะถ้ามีคนดู หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของ Robux นะครับเนาะพร้อมผลปีศาจถาวรแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามคนละหนึ่งติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย